โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับคลิปคุยไปเรื่อยนะครับ คือช่วงเนี้ย พี่เบื่อมากเลยน้อง เวลาว่างพี่ค่อนข้างน้อย คลิป ช่วงนี้น้องเห็นนะคลิปพี่แบบ มันมีแบบเป็นเกม แล้วก็มีเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดน่ารำคาญนะครับ ซึ่งตอนนี้พี่พยายามหาเพลงอยู่ ซึ่งมันยังไม่ได้นะครับลงตัว พี่อาจจะต้องไปขอเพลงคนนู้นนี้ซึ่งกูไม่ค่อยรู้จักใครนะครับน้องๆเอ้ย แล้วคราวนี้โอเค เริ่มเลยดีกว่าพี่คลิปนี้อาจจะเบาหนึ่งเพราะพี่ไม่ได้ใส่ไมค์ไหมไมค์ตอนแรกกะซื้อมาไมค์แบบเหน็บเนี่ยไมค์แบบ ไว้แบบพวกช่อง แนวเนี้ยเขาทำกันนะ โอเค พี่เบื่อมากเลย เบื่อ เออ ช่วงนี้มันช่วงเวลาว่างดีแล้วช่วงนี้มันหน้าหนาวด้วยเขาบอกทะเลน้ำใสแล้วไปเที่ยวทะเลดีกว่า น่าจะไปพรุ่งนี้น่าทันนะตอนนี้ดูเวลาก่อนสิ โอ้ สองทุ่มครึ่งอะครับรูปแบบรูปอะไรนะ ไคโลเรนหนังมันจบไปนานแล้วยังไม่จบเลยครับคนยังไม่จบเลย ไปจัดกระเป๋าเลยดีกว่านะครับน้องๆอืมแล้วแค่ปัญหาคือพี่จะเอากระเป๋าไหนไปดีโอเคขอโทษนะพี่ต้องนั่งกับพื้นพอดีบ้านพี่มัน มันไม่ได้รวยอะไรแล้วคุณหนูอะไรเงี้ยครับต้องนั่งกับพื้นนะครับจริงๆหลายๆช่องก็นั่งกับพื้นอยู่นะระหว่างกระเป๋าเงี้ยเออ มันแบนแต่จริงนะพรุ่งนี้พี่ต้องไปเล่นน้ำอาจจะต้องไปเล่นน้ำไปพี่เป็นพี่เลี้ยงเด็กอะไรเงี้ย เออ ไปกับญาติอะไรเงี้ยครับต้องเป็นอย่างเงี้ยแหละครับน้องๆเอ้ย เรื่องธรรมดาอย่าไปสนใจอะไรมากโอเคอาจจะเอากระเป๋านี้ไปเพราะว่ามันสามารถใส่เสื้อผ้าพี่ได้นะครับ กำลังตอบโจทย์กระเป๋าเมื่อ ยี่สิบล้านปีที่แล้วไม่ได้ใส่มานานแล้วเน่ามากเลย ดูมา โอเคมันก็ข้างมีกลิ่นนิดนึงนะครับน้องๆเอ้ย สภาพก็ข้างเก่านะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้ใส่มานานแล้วเป็นอะไรเจ๊เฉย โอเคเราจะไปซื้อแล้วเมื่อกระเป๋านี้มันมีกระเป๋าแล้วตอนนี้มันโล่งใช่ไหมเราต้องซื้อขนมมาใส่กระเป๋านิดนึงนะครับ ไปดีกว่า ก็ซื้อขนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วซื้อแค่นี้พอแล้วเออ เอาไปแค่กินระหว่างรถอะขาไปขากลับก็พอนะกินขาไปพอแล้ว ว่าไงล่ะเจ้าเหมียวนี่อันนี้อันนี้จอคอมนะเจ๊งเจ๊งไปละนี่คอมเจ๊งไปละ นายกินอาหารอร่อยไหมนะหางกุด ว้าว โอเคโอเคก็เดี๋ยวไปเจอพรุ่งนี้ดีกว่า โอเคครับตอนนี้ก็เช้าแล้ว โอเคเดี๋ยวไปดูกันที่บางแสนเลยดีกว่าตอนนี้วุ่นวายนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงตอนนี้มาถึงชายหาดบางแสนนะครับอันนี้มีเสียงรบกวนนิดหน่อย นะครับเดี๋ยวผมไม่ค่อยถ่ายให้ดูนะครับน้องๆ ไป นี่ครับ กำลังกลับบ้านแล้วโอเคกำลังกลับบ้านแล้วขอโทษทีที่ไม่ได้อัด ตอน ตอนที่กำลัง ตอนที่กำลังเล่นเล่นน้ำหรือว่าเที่ยวทะเลบางแสนนะครับแต่ว่าตอนนี้กำลังกลับบ้านแล้วอาจจะแวะเขาสามมุกต้องถามคุณพ่อผมอีกทีนึงครับก็ ค่อนข้างสนุกนะครับค่อนข้างสนุกสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นการพักผ่อนสมองน้องจะดูสั้นๆนิดนึงพี่จะถ่ายคลิปแบบ เป็นแบบคลิป บิวนอกรถนะครับให้น้องๆดูแล้วก็ใส่ sound เพลงเพราะๆไปนะครับ พี่จะต้องหาเพลงที่มัน นิดนึงนะ โอเค คือ มันเป็นคลิปที่ไม่ได้แบบสร้างมา ให้มันสนุกเยอะแยะมันความสนุกถามว่ามันน้อยกว่าคลิปอื่นมันอาจจะน้อยกว่าคลิปวิดีโออื่นนิดนึงครับเนื่องจากว่า พี่เน้นไปทางแบบ เอาความสนุกของพี่เอาไว้ง่ายนะมันมันเป็นการพักผ่อนเพราะชีวิตพี่มัน มีแต่ทำงานแล้วอัดคลิปทำงานอัดคลิปทำงานคลิปเพราะนั้นคลิปนี้ก็ เขาสนุกกับ VLOG ท้ายคลิปนะครับ โอเคตอนนี้คือจบทริปไปเที่ยวบางแสนแล้วก็ต้องขอโทษทุกคนเลยนะที่พี่ไม่ได้ อัดคลิปเอ่อช่วงที่พี่ เที่ยวบางแสนโอเคเดี๋ยวอาจจะอาจจะมาเล่าคร่าวๆให้ฟังเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดแบบในชีวิตหลักยา อาจจะสักอีกสองสามเดือนสองสามเดือน อาจจะเล่าวันนี้แหละแต่ใช้เวลาตัดต่อค่อนข้างนานนิดนึงสำหรับชีวิตหลักยาที่ไปบางแสนอันนี้จริงๆมันพี่ก็ไม่ค่อยอยากเล่า ชีวิตหลักยา ในไทม์ไลน์ปัจจุบันนะครับเนื่องจากว่ามัน มันมีการเกี่ยวโยงกับกันทำให้พี่อยู่ยากขึ้นในโลกใบนี้นะครับน้องๆโอเค ได้ฟังคือไปไม่มีอะไรมากนะไปถึง ถ่ายที่พี่พี่อาทิตย์แบบโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ถึงบ้านชาติบางแสนแล้วโอเคทางนั้นพี่มานั่งนั่งกิน กิน กิน แล้วก็กิน ตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงบ่ายครับ บ่ายสักบ่ายหนึ่งบ่ายสองอะ พี่ก็ลงเล่นบานาน่าโบ๊ท เออไอไอโซฟาเรียกว่าอะไรนะลืมละเออเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนโซฟาจริงอะพี่ก็เกาะ เออเดี๋ยวเล่าให้ฟังในชีวิตรักยาด้วยแล้วกันแล้วก็จบจบทริป แล้วก็คลิป ที่น้องได้ดูเมื่อกี้ แล้วก็ไปให้อาหารลิงซึ่งก็จะเล่าในชีวิตรักยาเหมือนกัน ซึ่งว่าคลิปนี้ไม่เน้นไปทางแบบให้ คนดูดูเหมือนแบบดูผ่านตาเพลินๆไปก็แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าพี่เน้นไปทางแบบผ่อนคลายสมองของพี่นะครับเนื่องจากว่าพี่ทำงานมันหนักติดต่อกันนานมากไม่ได้หยุดอะไรเลยนะครับ งานก็ทำ YouTube ก็ทำทำหลายๆอย่างนะไฟนี่ไม่ติด เร็วๆนี้จะซื้อไมค์มาใหม่ติดตรงเนี้ยเออเพราะว่าพี่ไม่อยากใส่หูฟัง นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมครับ สวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอให้สนุกนะครับ